ดวงชะตาวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่เสน่ห์และความนุ่มนวลของคุณ อิทธิพลของดาวศุกร์จะต้องผสานเข้ากับความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยว อิทธิพลของดาวอังคาร คุณอาจต้องก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัยของตนเอง เพื่อทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หรือต้องแสดงจุดยืนที่ชัดเจนในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม หรือผลประโยชน์ พลังจากดาวพฤหัสบดีจะช่วยให้คุณรักษาสมดุลระหว่างความอ่อนโยนและความเข้มแข็งไว้ได้ ทำให้การแสดงออกของคุณดูน่าเชื่อถือ และมีพลัง การงาน คุณอาจต้องรับบทบาทในการเจรจาต่อรอง ที่ต้องใช้ทั้งไม้อ่อนและไม้แข็ง หรือต้องตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวกับศิลปะ การออกแบบ หรือการเงิน การผสมผสานความคิดสร้างสรรค์เข้ากับการวางแผนที่เป็นระบบ จะนำมาซึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยม อย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่าง ตราบใดที่คุณมีเหตุผลที่ดีรองรับ การเงิน เป็นวันที่มีโอกาสสูงในเรื่องของการเงินและความรัก ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งการเงิน โคจรมาพบกับพลังแห่งการลงมือทำของดาวอังคาร หมายถึงโอกาสในการสร้างรายได้ใหม่ๆที่เข้ามาอย่างรวดเร็ว อาจมาจากการลงทุนในสินค้าฟุ่มเฟือย ของสวยงาม หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับความบันเทิง แต่ก็ต้องระวังการใช้จ่ายเงินตามอารมณ์ เพื่อบำบัดความเครียดเช่นกัน ความรัก สำหรับคนโสด เสน่ห์ของคุณจะร้อนแรงเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะได้พบรักแบบรวดเร็วและน่าตื่นเต้น แต่ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากความหลงไหลเพียงอย่างเดียว อาจไม่ยั่งยืน ควรใช้เวลาเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้น สำหรับคนมีคู่ เป็นวันที่ความรักอาจมีทั้งความหวานชื่นและความขัดแย้งปะปนกันไป การแสดงความรักอย่างเปิดเผยจะช่วยเติมความหวาน แต่ก็ต้องระวังคำพูดที่อาจทำร้ายจิตใจกันโดยไม่ต้องใจ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมดีแต่ให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับฮอร์โมนในร่างกาย ระบบสืบพันธุ์ หรือบริเวณลำคอและต่อมไทรอยด์ การรับประทานอาหารที่มีรสหวานจัด หรือไขมันสูงมากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ในระยะยาว ควรหาเวลาผ่อนคลายด้วยกิจกรรมที่สวยงาม อย่างเช่นการจัดดอกไม้ หรือการฟังดนตรี อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความขัดแย้งในใจ ระหว่างความต้องการที่จะรักษาความสัมพันธ์อันดีกับทุกคน กับความจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ซึ่งอาจไม่เป็นที่พอใจของบางคน คุณอาจรู้สึกไม่สบายใจที่ต้องปฏิเสธ หรือสร้างความขัดแย้ง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ตระหนักว่าคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ตลอดเวลา การตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและผลประโยชน์ส่วนรวม คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ฝึกการปฏิเสธอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่น และอธิบายเหตุผลของคุณอย่างตรงไปตรงมา การกระทำเช่นนี้จะทำให้คุณได้รับความเคารพในระยะยาวมากกว่าการยอมตามใจผู้อื่นเสมอ